แม่ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีเลยนะคะทุกคนกับเหตุการณ์ที่เรือหลวงชลบุรีปืนลั่นใส่เรือหลวงคีรีรัฐ อันเนี้ยจะเป็นรูปของเรือทั้งสองลำแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ภาพที่แบบโดนยิงเนาะแต่ว่าบางคนอาจจะเห็นแล้วแบบที่แบบไฟท่วมตอนแรกก็ยังแบบอุ๊ยมันเกิดอะไรขึ้นสรุปก็คือปืนลั่นใส่เพื่อนนะคะทุกคน โดยพลเรือตรีวีรุดมม่วงจีนค่ะโฆษกกองทัพเรือเนี่ยออกมาบอกว่า กรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวเหตุเพลิงไหม้คือตอนแรกอ่ะมันเป็นข่าวว่า เรือหลวงคีรีรัฐอ่ะเพลิงไหม้ นะซึ่งเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอน 11:45 น.ขณะที่เรือหลวงคีรีรัฐเนี่ย ก็จอดอยู่เฉยๆเลยจ้ะจอดเทียบท่าอยู่ที่บริเวณท่าเรือแหลมเทียนฐานทัพเรือสัตหีบนี่แหละนะคะ กองทัพเรือตอนนั้นก็รายงานว่าสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะ โดยสาเหตุเบื้องต้นนะคะ พบว่า มาจากกระสุนปืนขนาด 76 มิลลิเมตรของเรือหลวงชลบุรีซึ่งเกิดการขัดข้อง แล้วมันก็ติดค้างอยู่ในตัวปืนนะคะ ขณะทำการฝึกในทะเลเมื่อ 13 มีนาคม 67 เหมือนว่าเขาก็มีการทำการฝึกกันอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้อีปืนน่ะมันติดค้างอยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็อยู่อย่างนั้นแหละมันค้างอยู่ตั้งแต่ 13 มีนา ทีนี้เรือหลวงชลบุรี ก็ได้ดำเนินการป้องกันอันตรายเบื้องต้นแล้วก็แล่นเข้าจอดเทียบท่าเรือ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ช่างปืนเนี่ยมาดำเนินการแก้ไขปัญหาแต่ เกิดเหตุลั่นขึ้นมานั่นเองนะคะขณะดำเนินการแก้ไขนี่แหละ ก็เลยทำให้เรือหลวงคีรีรัฐเนี่ยได้รับความเสียหาย บริเวณท้ายเรือเล็กน้อย แต่เรือยังคงมีขีดความสามารถในการปฏิบัติการไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวแต่ พบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 14 รายเลยทีเดียวนะคะส่วนมากเกิดจากการสำลักควันไฟ ก็นำผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือในทันทีที่เกิดเหตุแล้วก็เฝ้าระวังอาการของผู้บาดเจ็บอย่างใกล้ชิด พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมนะคะผบ.ทร.เนี่ยก็ได้สั่งการให้พลเรือเอกชาติชายทองสะอาดผู้บัญชาการกองเรือยุทธการตั้งคณะกรรมการสอบสวนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหน่วยต้นสังกัดแล้วก็หน่วยเทคนิค เพื่อสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะโดยให้รายงานผลให้ทราบภายใน3วัน ซึ่งผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยเขาก็ได้มีความห่วงใยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอาการของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ได้สั่งการให้ดูแลผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ได้เดินทางไปเยี่ยมติดตามอาการผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลสิริกิติ์ในช่วงเย็นของวันนี้สำหรับเรือหลวงคีรีรัฐเนี่ยนะคะ ที่แบบ เจอเพื่อนปืนลั่นใส่เนี่ยเป็นเรือประเภทเรือฟริเกตนะคะทุกคน ที่ บางพรรคก็เชียร์แหมน่าจะซื้อเรือฟริเกตอะไรอย่างนี้ หมายเลขเรือ432ต่อที่อู่ต่อเรือ Norfolk Shipbuilding ประเทศสหรัฐอเมริกานะ วางกระดูกงูเรือเมื่อวันที่18กุมภาพันธ์2515จ้ะ นับไปจ้ะ15กี่สิบปีแล้วก่อน และขึ้นระหว่างประจำการเนี่ยวันที่10สิงหาปี17มีความยาวตลอดลำเรือเนี่ยนะคะ 82.5 เมตรกว้าง 9.9 เมตรมีระหว่างขับน้ำสูงสุด 1,172 ตันมีอาวุธที่สำคัญได้แก่ ปืนใหญ่เรือออโตเม ลาร่า 76/62 ปืนใหญ่กลบรีดาเบอร์โฟ 40L70 ปืนใหญ่กลขนาด 20 มิลลิเมตรปืนกลขนาด 12.7 มม.แท่นยิงรางปล่อยระเบิดลึก ในขณะที่เรือหลวงชลบุรีเนี่ย ที่ปืนไปลั่นใส่เพื่อนเนี่ยนะคะ เป็นเรือเร็วโจมตีปืนนะ โอ้ก็เลยโจมตีซะเลยเนี่ยนะ หมายเลขเรือ331ต่อที่อู่ต่อเรือแคนเทีย นาเวลเบรดาประเทศอิตาลีนะคะ วางกระดูกงูเรือเมื่อวันที่8มิถุนาปี24นะใหม่กว่า เรือคีรีอะไรนะเมื่อกี้คีรีรัฐ นะ แล้วก็ ประจำการวันที่22กุมภาพันธ์ปี26มีความยาวตลอดลำเรือเนี่ย 60.4 เมตรกว้าง 8.8 เมตรนะคะมีระวางขับน้ำสูงสุด450ตัน มีอาวุธปืน นะ ที่สำคัญเนี่ยเป็นปืนใหญ่เรือออโตเมลาร่า 76/62 ปืนใหญ่กลเบรดาขนาด 40 มม.และปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตรนะคะ แอนก็เข้าไปส่องในคอมเมนต์นะ เขาบอกว่าถ้าพลาดลั่นใส่เรือประมงแบบที่ลุกล้ำจับปลานี่ยังพอให้อภัยได้อะไรแบบนี้ โดยมารยาทห้ามหันปากกระบอกปืนไปยังที่ที่มีคนอยู่แล้วทหารในเรือทำอะไรอยู่มันควรจะรู้มากกว่าคนทั่วไปหรือเปล่า ก็กำลังสอบอยู่นะคะเอาเป็นว่ารอดูว่าผลสอบจะออกมาเป็นยังไง